ตรวจอะไรครับ
ทำไมน้องชายมันมีอะไรหรือเปล่า
ตรวจอะไรครับ
โอ้เฉยๆครับเผื่อเดี๋ยวจะเกิดการทุจริตในการเล่น
โอ้โห
โห มันจะโกงอะไรได้อีกน้องชาย
โอเค โอ้โห
เดี๋ยว
มันจะขนาดนั้น
ไม่มีผลต่อไหม
เตรียมตัว ถ้าพร้อมแล้ว
ครับผม
เริ่มครับ
Wall Ice Ball
มาครับมาเลยครับ ต่อเลยต่อเลยสองคนต่อเลยครับ เร็ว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 โอ้โหก้าวยาวมากก่อนก้าวยาวมากโอ้โห เร็ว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  โอ๊ย
โกง
หมดเวลาทันไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงเมื่อสักครู่ก่อนเราหล่อลื่นนิดนึงเมื่อสักครู่อ่ะ
ลื่นปุ๊บผมตกใจเลย
หล่อลื่น
ไม่รู้อ่ะ
ตะกี้ได้ไหมอันสุดท้าย
ได้ไหม
ได้เปล่า
ได้
นี่เอาลีดีกว่าเอาลีได้ไหมอันสุดท้าย แล้วก็จะเป็นคนตรวจเช็คได้ไหม
ได้หน่อยได้หน่อย โอเคโอเคโอเค
โอเคถือว่าได้นะ
ไม่ผมลืมไปว่ามีน้ำแข็งนะพี่
ครับผม
ผมกะแบบโอ้ทริคเลยแบบก้าวเดียวก้าวเดียวพอ
นี่ แล้วคือไม่ก่อนแล้วคือข้างหน้าคุณอะเย็นสดชื่นเลยตอนนี้
ครับโดนไหมพี่เฮ้ยขอโทษครับขอโทษนะ
มีน้ำแข็ง เสิร์ฟความสดชื่นให้กับลัคกี้แฟนด้วยนะครับอัพปรบให้กับทีมที่หนึ่งของเราด้วยคร
เอ้ยเอ้ยัเอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ เดี๋ยวขออนุญาตการนับเดี๋ยวอนุญาตเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเรามานับทีเดียวขอไป
แอบ เมื่อกี้น้องชายผมจะแอบนับเผื่อจะแบบบวกแค่หนึ่งพอเอ้ย
เรานี่เหลือเกินจริงๆเดี๋ยวตอนนี้ให้ทีมแรกนะครับกลับขึ้นไปบนเวทีก่อนนะครับแล้วขอเชิญทีมที่สองด้านล่างเลยมานะพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ได้ฮะ
เริ่มครับ
บอย
มาเลยมาเลยครับไปเลยครับไปเลยครับเร็ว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  โอ้โห เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มีลูกคอด้วย
เฮ้ย
โอ้ยยาวมาก ยาวมาก โอ้โห โอ้โห หมดเวลา
โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
ปรบมือให้กับทีมที่สองด้วยเชิญทั้งหมดขึ้นบนเวทีเลยครับ
โอ้ ฉันว่าเราเจอผู้ชนะแล้วล่ะ
น่าจะ
ใช่แล้วล่ะ
ไม่น่าจะต้องนับแล้วใช่ไหมกัน
โห
ไม่น่าจะต้องนับ
พอพี่เขาส่งตะกร้ามาผมไม่ต้องนับเลยฮะ
จริง โอ้แบบถอดใจเลยอ่ะ
ใครปรึ๊บเมื่อกี้ใครปรึ๊บใส่ผม
ครับ
อะไรนะ
เกือบล่วงนี่
เกือบล่วงเกือบล่วง มานับอย่างไวเลยโอเค
โอ้โห
เดี๋ยวนะช่วย
ต้องนับจริงๆใช่ไหมครับ
นะครับ นับนะนับพร้อมกันเลยนับพร้อมกันเลย เอาเลยนับพร้อมกันเลยเดี๋ยวใส่คืนตรงนี้เลยมาหนึ่ง สองสองครับเดี๋ยวไปพร้อมกันนะ สาม สี่ ต่อห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 โอ้โห ไม่ต้องนับแล้วล่ะนะชัดเจน
โอเคผมว่าผมถวายรอแล้ว
นะครับ ครับเนี่ยใส่น้ำแข็งนี่ยังไม่พอเลยนะครับและทีมที่ชนะนะครับนั่นก็คือทีมของคิมวิกเตอร์และอองลี
ไม่แต่ผมงงว่าทำไมทีมผมมีน้ำแข็งด้วยฮะ
นั่นน่ะสินะครับ โอเค เอาละครับเรียบร้อย ดังนั้น เรียกว่าทีมคุณแพ้จริงฮะ
ครับ